สวัสดีครับ มาพบกับต่อ Torpedo อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมี challenge ที่น่าท้าทายอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นคน คิดขึ้นมานะครับ มีน้องๆเขา request ขึ้นมานะครับ บอกว่าให้ลองมองลอดใต้หว่างขานะครับ ตรงบันไดนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ตรงที่ตีนบันได ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็ ตีสองกว่าๆแล้ว เนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่ครับ เป็นบรรยากาศ อยู่ตรงบันไดนะครับ นี่ มีข้างบน นี่ครับ นี่ก็ดึกมากแล้วนะครับ อ๋อ โอเค นี่ครับ ซึ่ง ตอนนี้แบบ ก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรามองขึ้นไปบนนั้นน่ะ กลัวว่ามันจะมีอะไรแบบโผล่ออกมานะครับเนี่ย โห ถ้ามีอะไรโผล่มานี่คือ ไม่ไหว ก็เดี๋ยวเราจะลองลองดูว่า มันจะมีอะไรอยู่ข้างบนไหม เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงนะครับ โอเค อืม โอ้โห นี่เงียบมากเลย บรรยากาศเงียบมากเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ มองลอดใต้หว่างขาแล้วนะครับ โอเค เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวผมขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ